บางคนก็แบบว่าเออขอผู้ขอนั่นขอเนี่ยนะคะ อาจจะยังไม่ได้สักทีนะคะ เพราะท่านอาจจะติดสายอยู่ ดังนั้นในยุคเก้าลองเปลี่ยนดูค่ะ ไปขอกับพระแม่สุรัสวดี ท่านอาจจะได้คู่ดีๆสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ อ่าโอเคนะคะหนึ่งเลยนะคะ ถ้าทางสายพระเนาะก็ไปบูชาพระนางพญานะคะ เพราะว่าฮวงจุ้ยยุคเก้าเนี่ยถือว่าเป็นเทพสตรีอันยิ่งใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคนครองพระเนาะก็หาบูชานะคะ พระนางพญาอาจจะจะเป็นจังหวัดพิษณุโลกก็ได้นะคะ จังหวัดอยุธยาก็ได้หรือพระที่มีชื่อแบบผู้หญิงอะค่ะจะทำให้เราเนี่ยมั่นคงมั่งคั่งไป ยี่สิบ ปีเพราะยุคเก้าคือยุคของผู้หญิงหรือสตรีเป็นใหญ่เนาะดังนั้นเนี่ยก็มีพระนางพญาอันที่สองนะคะ คนไปคอลลิ่งหาท่านประจำเลยนะคะที่ผ่านมานั่นก็คือพระแม่ ลักษมีถูกต้องไหมคะเออบางคนก็แบบว่าเออขอผู้ขอนั่นขอเนี่ยนะคะ อาจจะยังไม่ได้สักทีนะคะ เพราะท่านอาจจะติดสายอยู่ ดังนั้นในยุคเก้าลองเปลี่ยนดูค่ะ ไปขอกับพระแม่สุรัสวดีนะคะ เพราะว่าเป็นเทพีแห่งปัญญา ยุคเก้าคือยุคแห่งปัญญา ถ้าคุณจะไปขอความรัก คุณจะไปขอเรื่องการเงิน ลองเปลี่ยนจากพระแม่ลักษมีเป็นพระนางสุรัสวดีดู เพราะท่านทำงานในยุคนี้อย่างเต็มที่ขอพระแม่ลักษมีไม่ได้ ให้มาขอกับพระแม่สุรัสวดี ท่านอาจจะได้คู่ดีๆสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ อ่า แต่ถ้าเป็นเทพทางจีนนะคะ ก็จะนึกถึงเทพสามพระองค์ด้วยกัน หนึ่งเลยเป็นประธานแห่งฮวงจุ้ยยุคเก้านั่นก็คือพระแม่จิ๋วเทียนเสวียนีหรือพระแม่เก้าสวรรค์นะคะ เป็นพระแม่ขี่หงส์และถือดาบถือน้ำเต้า เทพองค์เนี้ยนะคะ ผู้หญิงคนไหนอยาก success ประสบความสำเร็จนะคะ ในตำแหน่งหน้าที่การงานให้ไปบูชาพระแม่จิ๋วเทียนนะ อีกองค์หนึ่งถ้าอยากมั่งคั่งและร่ำรวยค้าขายต่างแดนนะคะ แม้แต่ฮ่องเต้เฉียนหลงยังต้องบูชาเลยนะคะ ก็คือ องค์พระแม่ทับทิม อ่าพระแม่ทับทิมเนี่ยนะคะ เป็นเทพเจ้าแห่งการค้า เทพธิดาแห่งทองทะเล อันเนี้ยใครบูชาก็จะเน้นความมั่งคั่งร่ำรวยเพราะท่านน่ะเน้นในเรื่องของการค้าขายเนาะนะอันนี้ก็จะปังองค์อีกองค์หนึ่งนะคะก็คือ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ อันนี้ก็จะให้ในเรื่องของปัญญาสุขภาพนะ และที่สำคัญถ้าคุณเนี่ยขอพรกับเทพองค์ไหนเนี่ยยังไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรักสักทีเลยนะคะ ต้องไปขอพรกับเทพก่ำฟ้าเลิงๆนะคะ ก็คือเจ้าแม่ดอกทองนะคะ ท่านชื่ออย่างนั้นจริงๆนะคะอ่าเขาเรียกว่าเจ้าแม่ดอกทอง หรือเจ้าแม่ดอกไม้สีทองก่ำฟ้าเลิงๆท่านประทานความรักให้กับทุกเพศทุกวัยทุกอายุ และประทานความรักให้กับ แอล จี บี ที คิว ทั้งปวง อยาก success ในหน้าที่การงาน อยากจะเจอความรักดีๆ สวยและรวยให้สุดและอยู่ที่ผัวดีๆ ต้องไปบูชากำฟ้าเลิงๆค่ะ อืม
นี่คือองค์เทพทั้งหมดเลย
องค์เทพทั้งหมดองค์เทพสตรี ห้าหก องค์นะคะ ที่เลิศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ